สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับมือจกสายโหดอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากรื้อคันเทนาเสร็จครับพากันรื้อ2คันครับกับรถ MU 57รื้อคันเทนาเสร็จแล้วครับ งานนี้ก็รับอยู่ประมาณ 20,000 ครับ ปราบหน้าเหมือนเดิม แล้วเสร็จจากนี้ก็จะไปนาตู้โหนต่อครับดวงดาราครับ กำลังเสริมทางให้เจ้าของนาครับ กำลังเสริม ให้มันใหญ่ขึ้นครับ ถือ กำลังเสริมเส้นทางถนนให้มันใหญ่ขึ้นครับ ให้รถ18ล้อ20ล้อวิ่งได้ครับ กำลังลอกเอาในที่นาครับออก ทีมงานเรา ไม่ค่อยได้พักครับช่วงนี้งานเยอะครับ ติดยาวเลยจนถึงเดือน พฤษภา เมษาก็คิวเกือบเต็มแล้วครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ กำลังทำถนนครับ กำลังแต่งครับ กำลังแต่งครับ ครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ กำลังทำถนนต่อครับ ใครสนใจอยากได้พวกผมไปทำก็ หรือว่าใครอยากซื้อเองก็ได้ครับ ศึกษาดูได้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับ ให้ความสนใจเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ทำเสร็จแล้วก็จะไป เราก็จะไปทำคันนาครับ น่าจะอยู่ประมาณ ปรับก็อยู่ประมาณ น่าจะ 4-5 คันนาครับ ปรับขึ้นใหม่ครับ หลังจากรื้อเสร็จครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ คาแต่ขับรถครับ ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง ไม่ถึงชั่วโมงครับ รื้อคันแทอย่างเยอะเลยครับ รื้อกับแมคโครครับ กับ MU ครับ ครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ทำถนนครับ นี่ครับ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมมารับฟังนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมช่องของมือจกสายโหดครับ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งมากๆ ครับ ถ้าไม่ได้ถ่ายวันไหนคิดถึงแฟนๆ คนที่กำลังเข้ามาชมทุกวันนี้ครับ คนดูยังไม่มาก แต่เราจะถ่ายให้ดูครับ สำหรับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานมือจกสายโหดเรา ขอบคุณมากๆ ครับ ลากันก่อนครับ